สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมายามใส่ปูครับผม ผมใส่ปูไว้ 2 มื้อแล้วครับ บ่ได้มายามครับ มาลุ้นนำกันครับผม เดี๋ยวเนาะ ใส่ปู ใส่ไว้ 2 มื้อครับ <laughs> โอ้ เสียงธรรมชาติครับผม เสียงเขียดฮ้อง แมบแมบ บรรยากาศเบิ่ง หญ้าสโนแดงครับผม โอ้ หลายครับ ฉีดยาเด้อครับนี่ บ่มีน้ำใส่ครับผม น้ำบ่มีนะครับ ลุ้นนำกันครับผม เอาไปเฮ็ดกินครับผม อ่อมไปดอง ตำบักหุ่ง เดี๋ยวเนาะ นี่ครับ ใส่แบบนี้ครับนี่ ลุ้นครับ ลุ้น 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 เข้าบ่ ตัวนึง เห็นปะ โอ้ พี่ นะครับ ปูดอย ปูดอยครับ มันเป็นจั่งซี้ครับผม ปูคล้ายๆ ทุ่งนาผมมันอยู่กับติดภูเขาครับผม มันติดแบบห้วยติดหยัง หอยครับ เข้าบ่น้อ โอ้ ทุกตัว โอ้ บ่หลายครับผม บ่หลายตัวเท่าไหร่ เดี๋ยวเทออกนะครับผม ลงไป หมดแล้ว นี่ครับ ใส่ปู บ่หลายปานใดครับผม โอ้ ดองครับผม ดองกับตำบักหุ่ง จะแซ่บครับ เนี่ยครับ มันเป็นปูคล้ายๆ ปูหิน ปูหยังเนี่ยครับผม ปูหิน แซ่บปะครับ ปูหมู่นี่ เดี๋ยวครับผม เดี๋ยวเอาไปใส่อีกหม่องใหม่ครับ ย้ายหม่องใหม่กัน หามันเข้า ผมเอาหัวปลาครับ หัวปลาเศษอาหารนี่แหละครับผม หัวปลาใส่ ครับ เดี๋ยวไปใส่นั่นครับ เดี๋ยวเย็บนี่กัน นี่ครับ ใส่แบบนี้แหละครับผม ใส่ง่ายๆ ครับ วางไว้ข้างๆ เตี้ยเนี่ยครับ ใส่ง่ายๆ น้ำมันก็สิซึมสิไหลลงไปนาเขาเจ้าอยู่ครับผม เป็นเขตแดน นี่ครับ โอ้ ตุ๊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  ไอ้เป๋ ไป ไป เร็ว ผมว่าผมเห็นปูครับ ผมว่าเห็นปู ตัวนี้เลย นี่ล่ะ โอ้ บ่ทัน ใส่ปู อุ้ย ห่าเอ้ย ตกใจ ครับ หมากสมอครับผม หมากสมอ พุ้นครับ หน่วยโอนต้นนะครับพุ้น หน่วยใหญ่ สมอ ใบเหลือง ถืกยาด้วยเนี่ย ยา <laughs> ฉีดยาครับผม ป๊อด หญ้า หญ้าสโนว์แดง หญ้าเคีย เต็มเขาแล้วครับ ฝนบ่ตกแล้งครับผม อันนี้นาเขาเจ้าครับผม เขาเจ้าทันได้ฉีดยา อันนี้ของผมฉีดแล้วครับนี่ นี่ครับ ใบหยิกๆ ไอ้ยอดมันนั่นครับ สโนว์ เสียอย่างเดียวครับ เสียบ่มีน้ำให้ครับผม รอน้ำพลังไฟฟ้า อีกจัก 2-3 มื้อนะครับ จะได้ปล่อยมา นี่ครับ ที่ฉีดยาจะออกเหลืองๆ เถียงนาครับ เนี่ยครับ มันติดภูครับ นา พื้นที่แถวนาของผมแถวจะติดภูครับ ติดดอย ครับ ก็บ่ค่อยได้ลงส่ำใดครับผม ลงคลิปลงหยัง ก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อที่เอฟซีทุกท่านทุกคนที่นาๆ ที่เข้ามารับชมให้ช่องบ่าวตี้ ต้องขอบคุณหลายๆ ครับ คลิปนี้ก็มีหยังหลายครับ แค่มายามปูครับผม ใส่ไว้ 2 มื้อแล้ว มายามครับ เดี๋ยวเอาไปขังไว้ครับผม แล้วก็ดอง นี่ครับ ใส่ไปมื้อแรกครับ ได้หลายอยู่ เอาไปอ่อมครับผม คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับเด้อ ที่เข้ามารับชม ที่ซับตะไคร้ให้ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ